นี่ไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งนะเป็น muaythai
ครับ
100%
ดูครับ นักมวยสายเลือดมุสลิมครับส่วนมากจะไม่กราบครับนั่งขอดุอาขอพรจากพระเจ้าก่อนแล้วก็ร่ายรำไหว้ครูครับ ไหว้ครูให้ชาวญี่ปุ่นเขาดูกันครับลีลาสวยสดงดงาม
ทาเครุรายนี้นะปกตินี่ประกบเอาไว้กับเดชชยา
ใช้ได้เลย
แต่เขาก็บอกว่าไม่สู้รับดื้อๆเลยว่าไม่สู้
ไม่สู้เลยเหรอ
ใช่ขอให้เปลี่ยนตัวมาหน่อย ก็เลยได้ปานเพชรนะครับพอเขาดูว่าเดชชยาวันนั้นก็ดูพอดีเดชชยาชกกับ เฉียบขาด ที่เวทีมวยรังสิตก็ดูถ่ายทอดสดอยู่ก็บอกเขาไม่สู้เขาสู้ไม่ได้ ก็เลยให้เอาลดระดับลงมานิดนึง
Round 1 เอาละครับเริ่มแล้วครับคู่ค้ำของรายการครับ126 ปอนด์ปานเพชร ไฟเตอร์มวยไทยครับพบกับทาเครุ
ดูนะครับซ้ายกับขวา โอ้โหดูบวกกันแบบนี้อีกแล้วครับเต็มโอกาสนับน็อกนี่จะมีให้เห็นหรือเปล่า
เฮ้ย ยังไง ไม่เสียงระฆังมันไม่เพราะหรือไงไม่อยากได้ยินกันเหรอ
ประมาทไม่ได้นะครับปานเพชร เตือนกันไว้ก่อนนะครับทาเครุรายนี้นี่หมัดคมหมัดแม่นนะครับ
พอบังลีเตือนแบบนี้ผมจับกล้องถ่ายเลยได้ไหม มาดูครับ ขยับใกล้ๆทาเครุซ้ายโอ้โห ฮาร์ดเบรกครับต่อยหน้าอกต่อยหัวใจ โอ้โหต่อยได้แรงมากครับเดี๋ยวดูปานเพชรแก้ยังไงครับ เห็นแล้วครับมาซ้ายทาเครุค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงครับปานเพชรมาเตะขวาตวัดขึ้นไปสูงไปนิดครับ โอ้โหบังลี ตื่นเต้นแล้วครับตั้งแต่ต้นยกต้นเกมเลยครับคู่นี้
ดูนะครับค่อยๆขยับเข้าไปนะครับไม่รีบร้อนนะครับทาเครุประมาทไม่ได้นะครับปานเพชร
แข้งซ้ายครับทาเครุซ้ายกับขวาครับดูดีๆ ใครไม่กว่าแข้งขวาปานเพชรไปครับทาเครุโยกโยกขยับเตะพับล่างเตะพับนอกเตะพับในครับล่างสลับบน
เรียกว่ามีเตะซ้ายต่อยซ้ายเลยครับปานเพชรก็เตะขวาต่อยขวาชิงกันออกตอนนี้มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้นะครับ ทาเครุค่อยๆขยับ
เอาครับแข้งแรกกระมัดโอ้โห หงายอัปเปอร์คัตแล้วก็
โอ้โห
ตวัดขึ้นบนครับ
ดู มาดูกันที่วงในนี่แหละครับทาเครุนี่แข็งแรงจริงแต่ในไม่เท่าไหร่นะครับในไม่ค่อยสู้เท่าไหร่แต่ถ้าไปชิงจังหวะออกแข้งต่อยหมัดกันนี่จะเหนื่อยนะครับปานเพชร เพราะของเขานั้นแรงทุกลูกครับ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กันไปครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ครับมวยเด็ด789เดี๋ยวดูช็อตเด็ดๆผมเชื่อว่ามีแน่นอนครับปานเพชรนี่เล็งแล้วนะครับ แข้งขวาที่เตรียมตวัดขึ้นก้านคอแล้วครับมองดูดีๆ
ตานี่จ้องเขม็งเลยนะครับ เบียดว่าตีเอาวันนี้มาสู้เข่าด้วยครับทาเครุปกตินี่ไม่ชอบเข่าเท่าไหร่นะครับ
ต้องปรับต้องเสริมต้องแก้ไขพัฒนาแล้วครับปีก่อน ชกกับเจ้าเสือใหญ่รู้แล้วครับว่าเขายังขาดอะไรครับมาปีนี้นี่ดูดีขึ้นมาครับทาเครุ เป็นไงบังลีผมบอกแล้วไหมเตะขวาก้านคอนี่มาแล้วนะสัญญาณเตือนแต่ว่าต้องดูมาซ้ายทาเครุด้วยนะปั้งเข้าไปทิ่มตรงๆนี่แม่นๆทีเดียวนี่ก็หลับได้เลยนะ
มือนี่ตกไม่ได้เลยนะครับ ดูนะครับพยายามจะเกี่ยวโดนกดแขนเอาไว้โอ้โห
โอ้ศอก
มีศอกมาสลับด้วยเอาละครับเจอกันแบบนี้ทาเครุก็ไม่ยอมนะครับโอ้สับศอกโต้คืนเหมือนกัน
โอ้ เอาดูครับ
มาดูจังหวะการไล่แขน ดู เบียดเข้าไปเอา ตีกันแล้วแบบนี้ตีไม่ได้นี่ต้องแยกก่อนครับ
ยังแข็งแรงทั้งคู่แล้วครับไม่ยอมกันหมดยกที่ 1ครับ
จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มาดูกันนะครับมวยคู่ค้ำของรายการ ปานเพชร วอสังประภัยนะครับหรือไฟเตอร์มวยไทยเดินขยับเข้าไปนะครับมวยขวาทาเครุนั่นซ้าย มีแข้งซ้ายหมัดซ้าย คอยดักบวกอยู่รูปร่างนั้นเสียเปรียบปานเพชรโอ้โหแทงเข้าไปยาวๆเหมือนกันแล้วก็ล็อกเอาไว้เลยนะครับปานเพชร
ดูครับ
ทาเครุโอ้โหปีนี้มานี่มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างที่บอกนะครับวงในนี่มีไล่แขนแล้วก็แทงสู้ด้วยครับ
แกไม่หนีครับ แกเด้งตีวินตีสู้เลยครับ บอกให้ปานเพชรรู้ว่าวันนี้ผมไม่กลัวเข่าปานเพชรถีบนำเข้าไปครับ ขยับทาเครุพับนอกวนออกโดนแข้งขวาปานเพชรเอาเกี่ยวจังหวะนี้ในเสียบเข้าไปดิบังลี
ดูว่าหยุดไปนานก็จริงนะครับปานเพชรแต่มีเคลื่อนไหวเอาไว้แล้วร่างกายนี่ถือว่ายังใช้ได้นะครับโอ้โห อาศัยเหลี่ยมบิดเหลี่ยมแล้วก็แทงเข้ามานี่สวยเลยครับปานเพชรลูกนี้
มาถึงตรงนี้นี่อึดอัดแล้วครับทางด้านของทาเครุครับ มาซ้ายดีครับแต่ว่ายังต่อยไม่ได้ครับ แล้วก็ออกน้อยด้วยขณะที่ปานเพชรนี่แม่แข้งขวาเนียนแล้วก็ลูกจับในครับอ้าวมีหมัดขวาเสริมมาครับปานเพชร
กาดไม่ตกด้วยนะครับปานเพชรรู้นะครับ ว่าทาเครุนั้นหมัดแรง โดนบิดเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปก็ลุกขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ทาเครุไม่ยอมง่ายๆแล้วครับ ยังมีฮึดตลอด โอ้จะเน้นลำตัวด้วยนะครับจิ้มเข้าไปพอจิ้มเข้าไปทีเดียวนี่ปานเพชรก็เกาะเอาไว้โอ้โห้
โอ กระตุกครับ
ไหนนี่ถือว่าเริ่มจะสู้นะครับแต่หลักเหลี่ยมนี่ยังไม่มีครับ
ก็ถือว่าสู้ได้ดีครับวงในทาเครุแต่ว่าเหลี่ยมอย่างที่บังลีบอกครับเป็นรองปานเพชรเยอะเดี๋ยวดูครับ ระยะปลายลุ้นยาวๆแล้วครับทางด้านของทาเครุเกมนี้ครับเพราะว่ากระดูกกระเดี่ยวนี่เป็นรองปานเพชรชัดเจนเอาเดินเข้าไปเดินแทงครับปานเพชร
อย่าประมาทนะครับ ปานเพชร ดูจังหวะ การจับใน จับได้ตีเน้นๆนี่เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะครับ ดูโอ้โหกระทุ้งเข้ามาแต่ละดอก
โอ้โห เอาเด้เสียบคืนนี่
แรงๆทั้งนั้นครับปานเพชร โอ้ย
อ้าวหมุนกลับอีก
นี่แหละครับมาแล้วนี่เอาคืนเหมือนกัน
หมุนคืนได้เอา มาเด้ไม่ยอมอ่ะ
หาเลยครับเดินเข้าไปกาดอย่าตกนะครับปานเพชร
ตีกันเชียงวนแล้วครับทาเครุ จังหวะ2ตั้งรับให้ปานเพชรออกก่อนครับ
ขยับเข้าไปใกล้ๆนะครับ ปานเพชร โอ้โดนเจาะยางเหมือนกันโอ้โหกระโดดแทงดอกนี้สวยเลยครับ มาดูกันที่วงในวงในนี่ก็จับดีไล่ดีนะครับไล่แขนดีเหมือนกันแต่ว่าหลักเหลี่ยมยังดูเป็นรองปานเพชรแล้วครับทาเครุ
ยังไง
พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ เริ่มกันต่อนะครับโอ้โหมีน้ำแข็งนี่ร่วงลงมากลางเวทีนิดนึงต้องเบรกหากันหาไม่เจอก็ต่อยกันไปครับเอามาดูเริ่มขยับเร็วขึ้นแล้วนะครับปานเพชรรู้นะครับว่าอยู่นอกนี่จะโดนเจาะยางได้เหมือนกัน ดูจังหวะเกี่ยวได้จะเข็น ยังเข็นไม่ได้นะครับทาเครุ
โอ้โห ใช้จังหวะครับแต่ว่าปานเพชรเองนิ่งมากครับมีความเก่าครับดูครับไม่ตกใจครับจะเตะก็เตะไปจะต่อยก็ต่อไปขอค่าคืน จะจากต้องโอ้ทีมหน้าน้ำกระจายไปเลย
โอ้โหดูนะครับดูนะครับเกี่ยวได้นะครับโอ้โห จะเตะตัดล่างครับแต่ว่าไม่ล้มก็โดนเข้าไปชุดใหญ่เหมือนกันเลยครับทาเครุ
อึดอัดแล้วครับเกมแบบนี้ครับโอ้โหขวาปานเพชรออกได้แรง ดูในครับหักลงมา กิ้งโคโลครับมาล้มทับลงไปอีกเอา
ได้เหลี่ยมช่วยแล้วครับบิดเหลี่ยมแล้วก็ กระตุกลงมาเอามาดูกันทาเครุชักจะโมโหเหมือนกันคู่นี้นี่เดือดนะครับต่างฝ่ายต่างท้าทายกันให้ออกอาวุธด้วยโอ้โห
โอ้โหชุดนี้
มาแล้วครับ back kick back kick นี่ต้องระวังนะครับ
กดสูตร กดสูตรติดแต่ว่าติดไม่เต็มครับ ดอกสุดท้ายชุดสุดท้ายไม่เข้า ปานเพชรโยกมาครับถีบนำไปก่อนครับทาเครุจะฮุกขวาโดนถีบ เดินเบียดเข้ามาครับทาเครุปานเพชรแม่พอปานเพชรเงื้อโดนฮุกขวาน้ำกระจายแล้วเสียบเข่าขึ้นไปเอ้าเข่าแทงเข้าไปแหลมๆ
โอ้โหไฟนี้นี่มาสู้เข่าแต่ว่าพอปานเพชรจับได้นี่กระทุ้งเนื้อกว่านะครับหลักเหลี่ยมเข่าดูนะครับจังหวะการกดการแทงโอ้โหเจ็บทั้งนั้นนะครับโดนเข้าไปชุดนี้ของทาเครุนี่ มาดูกันว่าปานเพชรจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าครับ ทาเครุเองก็ขยับนะครับ เตะเจาะยาง โอ้ปานเพชรมีขวายาวๆสาดเข้าใส่อยู่ตลอดเหมือนกัน
แม่ดูหน้าตาแววตาของปานเพชรนี่ไม่ได้กลัวไม่ได้ตกใจอะไรเลยครับ ชกไปตามเกมครับเดินไปตามกำลังดูครับจังหวะเตะราคากดแขนแล้วแทงโอ้โห
โอ้พอ
คิดอะไรได้อย่างนั้นเลยนะ
เกี่ยวได้จะเถนกวาดลางนี่ยังไม่ล้มสักทีนะครับทาเครุปานเพชรนี่รู้นะครับ ยกขาหลบมาได้ตลอดเอาดูนะเบียดเข้าไปสายลำตัว
โอ้ สายมา
อย่ายุบอย่าย่นนะครับปานเพชร ยืนระยะให้ดีๆนะครับวงในนี่ต้องเกาะเอาไว้เลยครับพอดูว่าได้เปรียบเห็นครับ โอ้ย
โอ้โอ้ย
โดนจิ้มลำตัวเข้าไปหมัดเดียวเลยครับม้วนเลยครับปานเพชร
โอ้โห เกิดอะไรขึ้น ไม่ขึ้นแล้วครับแบบนี้
โอ้โห
จบเกมครับ โอ้โหเหลือเชื่อ
เหลือเชื่อตีเขา
เหลือเชื่อจริงๆครับโอ้โห
โอ้โหโดนเข่าเข้าไปนี่จะไม่เอาแล้วนะครับปานเพชรเดินเข้าไปไม่ระวังนี่โดนทิ่มหมัดทีเดียวเลยครับลำตัว
3分3秒、3ラウンド3秒、タケル選手 TKO
โอ้โหร้องไห้เลยนะครับทาเครุเขาบอกว่าชกกันน้ำ muaythai มานี่ไม่ค่อยชนะนะครับวันนี้มาชนะได้
タケル選手には勝利者トロフィーが贈られます。そしてカラバオグループ様より。